หนังสือฉบับนี้เป็นหนังสือแจ้งคำสั่งศาลของศาลแพ่งกรุงเทพใต้ ที่แจ้งแก่เจ้าพนักงานบังคับคดี ว่า ศาลไม่อนุญาตให้ขายทรัพย์ของ จำเลย แต่เจ้าพนักงานบังคับคดีไปติ๊ก ใน วงเล็บ หน้าข้อความว่าอนุญาตด้วย และไประบุข้อความว่าคดีนี้ศาลอนุญาตให้ขายทอดตลาดทรัพย์ของจำเลยที่สอง โดย ไม่ลบ เครื่องหมายที่อยู่ใน วงเล็บหน้าข้อความว่าไม่อนุญาตออก ส่วนเอกสารฉบับนี้เป็นสำเนาของเอกสารฉบับแรก ที่ เห็นได้ชัดเจนว่า ศาลไม่อนุญาตให้ขายทอดตลาดที่ดิน และไม่มีข้อความที่ระบุว่าคดีนี้ศาลอนุญาตให้ขายทอดตลาดทรัพย์ของจำเลยที่สอง ดังเช่นต้นฉบับ คือฉบับเมื่อสักครู่ นี่คือการรับรองสำเนาถูกต้องของเจ้าหน้าที่ศาลแพ่งกรุงเทพใต้ พวกแม่งเป็นโจร สีกากี ที่สังกัดกระทรวงยุติธรรม พวกแม่งต้องขึ้นศาล พวกแม่งต้องไปปปงไอสัตว์ไอชาติชั่วทั้งหลาย